ตัวใหญ่แต่ใจเสาะคำนี้เหมาะกับลูกากู ย้อนกลับไปเมื่อปี 2021 สิงห์บลูเชลซีประกาศคว้าตัวโรเมลู ลูกากูกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง ด้วยค่าตัวมากถึง 97.5 ล้านปอนด์แต่ด้วยค่าตัวที่มากมายมหาศาลขนาดนี้ แน่นอนว่าเขาต้องแบกรับความกดดันอย่างมากทำให้เขาตัดสินใจออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่า เขาไม่ได้มีความสุขกับการเล่นให้กับสิงห์บลูเชลซีอีกต่อไป เนื่องจากเขาไม่ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และยังบอกอีกว่าเขาอยากกลับไปเล่นให้กับอินเตอร์มิลานอีกครั้ง ทั้งที่เพิ่งย้ายมาไม่ถึงปี แม้สุดท้ายลูกากูจะออกมาขอโทษกับการกระทำของตัวเอง แต่ความรู้สึกของแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมมันเสียไปแล้ว จนสุดท้ายสิงห์บลูเชลซีก็ต้องยอมปล่อยให้ลูกากูได้กลับไปยังอินเตอร์มิลานอีกครั้งตามใจปรารถนาด้วยสัญญายืมตัว ยิ่งไปกว่านั้น บทสัมภาษณ์แรกของลูกากูหลังจากที่กลับไปยังอินเตอร์มิลานนั่นก็คือ เขาบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณที่ทำให้ตัวเขาเองรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านอีกครั้ง คืออยากจะบอกว่าตอนที่คุณย้ายกลับมายังเชลซีตอนแรกๆ คุณก็พูดแบบนี้เหมือนกัน แต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเขากลับทำผลงานได้ไม่ค่อยดี เนื่องจากทั้งอาการบาดเจ็บที่รบกวน รวมทั้งผู้จัดการทีมมักจะเลือกใช้เอเดนเชโก้มากกว่า อย่างไรก็ตามการที่เชโก้ได้ย้ายออกจากทีมไปแล้วนั้นทำให้อินเตอร์คิดที่จะยืมตัวเขาต่ออีกหนึ่งฤดูกาล แต่ในขณะที่อินเตอร์กำลังเจรจากับเชลซีอยู่นั้น ลูกากูกลับทำเรื่องที่น่าเขกกะโหลกเสียจริงๆ นั่นคือการที่เขาแอบไปคุยดีลลับกับยูเวนตุส ซึ่งถือว่าเป็นอริกับอินเตอร์มิลานโดยตรงทำให้บอร์ดบริหารของอินเตอร์รับไม่ได้กับการกระทำของเขา และที่สำคัญแฟนบอลของยูเวนตุสก็รวมตัวกันที่หน้าสโมสร เพื่อยืนยันว่าพวกเขาไม่ต้องการลูกากู กลับมาที่สโมสรที่แท้จริงของเขาอย่างสิงห์บลูเชลซี โปเชติโนเองก็มองว่าลูกากูไม่อยู่ในแผนการทำทีมอยู่แล้ว สุดท้ายเขากลายเป็นคนที่ไม่มีใครเอา นี่แหละครับที่เขาบอกว่าปลาหมอตายเพราะปาก